มาจัดกระเป๋ายาเตรียมเที่ยวกันนะคะ ไปเที่ยวให้สนุกเนี่ยก็จะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ รวมถึงยาต่างๆด้วยนะคะ จะมียาอะไรบ้างที่ควรจะพกติดตัวไป ไปฟังกันได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ ยาที่ควรจะพกติดตัวไปอย่างแรกที่ขาดไม่ได้แล้วก็สำคัญมากๆนะคะ ก็คือการเตรียมยารักษาโรคประจำตัวไปด้วยนะคะ หากใครมีโรคประจำตัวเนี่ยก็ควรพกยารักษาโรคประจำตัวไปด้วยนะคะ อย่างที่2นะคะก็คือยาแก้ปวดลดไข้นะ อย่างสามัญประจำบ้านสุดๆก็พาราเซตามอลนะคะ พกติดไปได้นะสำหรับอาการปวดมีไข้นะคะ อย่างที่3นะคะก็คือกลุ่มยาแก้แพ้นะคะสำหรับคนที่มีอาการแพ้อาหารแพ้อากาศเนี่ยก็ควรพกยาติดตัวไปเนาะหรือว่าบางคนเนี่ยไปต่างที่ต่างถิ่นนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะแพ้อาหารแพ้อากาศเมื่อไหร่นะก็ควรจะต้องเตรียมเอาไว้นะคะ อย่างที่4นะคะก็คือยาแก้ไอละลายเสมหะนะคะ อย่างที่5คือกลุ่มยาแก้ปวดลดอาการอักเสบกล้ามเนื้อนะเผื่อไปต่างประเทศแล้วเราต้องเดินเยอะๆนะคะ หาซื้อไม่ได้ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนพกไปเหลือดีกว่าขาดนะคะ อย่างที่6นะคะก็คือยาแก้ท้องเสียเนาะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอาหารนะคะ หรือว่าเชื้อโรคต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้เราท้องเสียได้นะควรจะพกยาแก้ท้องเสียติดตัวไปด้วยนะคะ อย่างที่7ก็คือยาลดกรดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ช่วยบรรเทาอาการจุกเสียดแน่นท้องได้นะคะเผื่อเราจะกินเยอะเนาะอย่างที่8นะคะก็คือยาทาแก้แพ้แก้คันนะเผื่อว่าเราแพ้อะไรเป็นผื่นขึ้นมาเนี่ยแพ้แมลงกัดอะไรเงี้ยค่ะเราก็สามารถทาได้นะคะ อย่างที่9นะก็เป็นยาทาแก้ปวดว่าแผ่นแปะแก้ปวดนะคะจะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเผื่อว่าเราเดินเยอะนะคะ อย่างที่10นะคะก็คือยาดมช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นนะหายใจโล่งติดไปก็ดีค่ะ อย่างที่11นะคะก็คือพลาสเตอร์ปิดแผลหรือว่ายาทาแผลต่างๆนะคะ ติดตัวไปได้เผื่อเกิดแผลเล็กแผลน้อยหรือว่ารองเท้ากัดเนี่ยเราก็สามารถเอาไว้ติดได้นะคะ และหากว่าใครมียาติดบ้านอยู่แล้วนะคะ ก็ควรจะตรวจสอบวันหมดอายุก่อนที่เราจะเดินทางนะคะ ว่าเอายาไปเนี่ยยาจะต้องไม่หมดอายุนะคะ อย่าลืมเช็คก่อนนะคะ แล้วก็วิธีการเก็บยานะ ควรเก็บยาในที่แห้งและเย็นนะคะ ควรพกยาติดตัวไว้ตลอดนะเผื่อว่าเราเกิดเหตุการณ์ที่เราต้องใช้ยาเนี่ยเราจะสามารถใช้ยาได้ทันทีนะคะ และหากไปซื้อยานะคะ ก็ควรปรึกษาเภสัชกรก่อนนะคะ เพราะว่าหากไม่มีโรคประจำตัวนะคะ แพ้ยาบางอย่างเนี่ยก็จะต้องปรับเปลี่ยนยานะคะ เอาเป็นไอเดียพอนะว่าเราควรจะมียากลุ่มอะไรบ้างแล้วกันเนาะ และหากว่าใครนะคะ ต้องพกยาไปเยอะๆแบบโบนะ ไม่อยากจะหากระเป๋าใส่นะคะ โบแนะนำนะ อันนี้มันหยิบใช้ง่ายนะคะ มันเป็นผ้าอเนกประสงค์ค่ะ เราสามารถแบบห่อๆนะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะมันหิ้วได้แกว่งได้มันไม่หลุดออกมานะคะ แล้วก็ตัวผ้านี้นะคะ บางคนเนี่ยก็คือเอาไปใส่อุปกรณ์กล้องหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าด้านในเนี่ยมันเป็นผ้าแบบขนๆนะคะ กันรอยขีดข่วนได้ด้วยนะคะ และตัวนี้นะคะมีหลายลายหลายขนาดให้เลือกนะคะ สามารถไปกดสั่งซื้อในตะกร้าสีเหลืองด้านซ้ายมือที่โบปักไว้ได้เลยนะคะ รีบกดรีบเลือกรีบสั่งนะคะ เพราะว่าลายน่ารักน่ารักเนี่ยก็จะหมดไวอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้เพื่อนๆได้รู้กันด้วยนะคะ